สวัสดีครับ มื้อนี้ก็ จะมี เมนูมาเฮ็ดให้เบิ่งนะครับ มีสูตรแต่ละสูตรไม่เหมือนกันนะครับ วันนี้ก็จะมาทำเมนู มีอยู่สามเมนูแล้วครับ น้ำพริกกะปิหนึ่ง สองไข่เจียว สามก็คือเมนูป่นปลาทูนะครับ อุปกรณ์ก็มีอะไรบ้าง หนึ่งเลยคือเนื้อปลาทูนี่ อันนี้คือแกะเรียบร้อยแล้วนะครับ แกะเรียบร้อยแล้ว ครับ นี่ครับ อันนี้ก็คือ หอมนะครับ หอมหัวใหญ่ หอมแขก กระเทียม พริกนะครับ ทีนี้ ก็เตรียมอุปกรณ์ที่เราจะเอามา ปรุงนะครับ มื้อนี้คือเป็นคลิปเรียวนะครับ ไม่ได้ตัดต่อคลิปนะ เป็นคลิปเรียว นะครับ ก็ จะมีกระ กระทะอย่างนี้ แล้วทีนี้ เราก็ เอาอุปกรณ์ของเราเนี่ยตรงนี้ เนี่ย นี่ครับ องค์ประกอบของปลาทูนะครับ อันนี้ เราก็เอามาใส่ ใส่ลงไป นะครับ อันนี้คือใส่ลงไปเลยนะครับ แบบนี้ นะครับ ทีนี้เราก็เอาอุปกรณ์ของเรามาเก็บนะครับ ปลาทู นี่คือไข่เจียวของเราเสร็จแล้ว อันนี้มันไม่น่ายากครับ ไข่เจียว อ่า นี่ก็คือองค์ประกอบของเราผักแก้มปลาทูนะครับ จะไปติดแก๊ส อืม อันนี้ไฟอย่าแรงมากนะครับ ไฟประมาณนี้ นี่ครับ ไฟอย่าแรงมาก ไฟอ่อนๆ อ่า ประมาณนี้ แล้วก็ ขอ พัก การไอ้อัดวิดีโอไว้ก่อนนะครับ ว่าเดี๋ยวจะมาทำยังไงกันต่อ เดี๋ยวขอคั่วหอมกระเทียมก่อนนะครับ แป๊บหนึ่ง สวัสดีครับ ก็ คั่วเสร็จแล้วครับผม คั่วเสร็จนี่ครับ อันนี้ก็อุปกรณ์ครกของเรา ก็เตรียมเรียบร้อย หน้าตาประมาณนี้ แต่ว่าเราต้องแกะเปลือกออกก่อนนะครับ เปลือกที่มันดำๆ เพราะว่าเราเวลาเราคั่วหรือเอาไปจี สูตรอีสานเขาทำเขาจะแกะหอมออกก่อน เพราะว่ามันไหม้นะครับ มันกินไม่ได้ อันนี้ นะ เราก็ต้องแกะออก ขอเวลาแกะแป๊บหนึ่งครับผม ขอเวลาประมาณสักหนึ่งนาทีสองนาทีครับผม เดี๋ยวเราจะ เอามาทำให้ดูว่าใส่อะไรบ้างนะครับเนาะ แป๊บนึงนะครับผม เอาละครับ มาถึงขั้นตอนการทำนะครับ ก็ยังเหลือ เนื้อปลาทูของเรา ครับ ครับ อันนี้ก็เนื้อปลาทูของเรานะครับ พร้อม อุปกรณ์ของเราก็อันนี้ก็จะเป็นปลาทู ครกของเราพร้อมนี่ครับ คือแกะออกมาแล้วหน้าตาจะเป็นประมาณนี้นะครับ แกะออกมาอุปกรณ์ของเราครบพร้อมนะครับ อ่าถ้า ท่านไหนชอบแบบอ่าเขาเรียก ถ้าท่านไหนชอบแบบ ประมาณว่าอ่าหามุมตั้งกล้องกันนะครับแบบนี้ ก็จะอยากถ่ายให้ดูแบบ นี่นี่นี่ นี่ครับ อันนี้ก็คือวิธีการทำนะครับง่ายๆครับป่นปลาทูขั้นตอนมันเยอะแต่มันทำไม่ยากนะครับนี่นี่นี่ อันนี้ ก็คือนี่เลย นะครับเราก็ต้อง โขลกต้องตำอันนี้ก่อนนะครับโขลกตำก่อน ง่ายๆเลยไม่ยาก ครับ ปรับกล้องนิดนึงนะครับแบบเรียวครับไม่ได้ตัดต่อ ก็ ง่ายๆเลยครับ ตำอันนี้ก่อน นี่ครับ ที่จริงถ้าเป็นหัวเล็กๆจะดีนะครับมันจะหอมกว่าหัวใหญ่หน่อย ครับ หอมนี่มันเป็นหอมที่เขา เน้นใส่ยำใส่ต้มยำนะครับ นี่ครับ ตำตำโขกๆเลยครับ เดี๋ยวขอตำก่อนนะครับแป๊บหนึ่งเดี๋ยวยังไงใส่อะไรเดี๋ยวจะมาบอกทีนึงนะครับมันเยอะครับ มาครับประมาณนี้แล้วครับ พอเราตำเสร็จ นี่ ขั้นตอนต่อไป ปลาทูลงไปเลยครับ นะปลาทูลงไปเลย ตำสักหน่อย อืมถ้าอยากให้มันเข้ากัน นะครับ แป้งนัวของเราใส่ลงไปเลยนะครับ นะครับหนึ่งช้อนนะครับไม่ต้องเยอะมากช้อนครึ่งนะครับ ใส่ น้อยแซ่บน้อยนัวน้อยนะครับใส่หลายนัวหลายครับผมอันนี้แป้งนัว ทีนี้มันขึ้นอยู่ที่คนชอบนะครับบางท่านก็ชอบแบบ น้ำปลาร้า ก็ต้องต้มน้ำปลาร้าด้วยครับเด้อต้มก่อนค่อยเอามาใส่ นะมันจะได้อร่อยทีนี้เราก็ตำ แบบนี้เลย ครับ อันนี้เขาเรียกป่นปลาทูนะครับ ป่นปลาทูแบบทรงเครื่องนะครับ ใส่หอมแดง ใส่พริกสดนะครับอ่าใส่พริกสด ตำต่อไปครับ อ่ อันนี้อยู่แล้วแต่คนชอบนะรสจัดๆมากก็ได้ครับหรือว่าจะเอารสประมาณปานกลางนะครับ แต่จะ มาถ่ายให้ดูว่าถึงเวลากินหรือยังนะครับอันนี้ก็ขอทำให้มันเสร็จก่อนนะครับ สวัสดีครับก็เสร็จเรียบร้อยครับผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับป่นปลาทูป่นปลาทู ป่นปลาทูของเรา ครับ หน้าตาก็ ประมาณนี้เสร็จเรียบร้อย ป่นปลาทูนะครับ ก็ตำตำโขกๆปรุงเข้าไปไข่เจียวชะอม ทอดปลาตะเพียนกับปลาทูนะครับอ่าทีนี้ก็จะเป็นการกินแล้วครับทีนี้ เดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์การกินก่อนนะครับแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมา กินให้เบิ่งครับผมต้องลวกผักก่อนนะครับผักอีหุ่มนะครับแป๊บหนึ่งครับผม ก็มาถึงขั้นตอนต้มผักอีหุ่มนะครับนี่ ต้มผักอีหุ่มนะครับ ต้มผักอีหุ่ม เอาให้สุกๆนะครับผักอีหุ่มมัน กินแล้วมันจะแซ่บมันจะอร่อยนะครับ แต่ยังไงรอชมกันอีกนิดนึงครับผมใกล้จะสำเร็จแล้วครับผม มาครับสวัสดีครับพร้อมกินแล้วครับผมไข่ก็ตัดเรียบร้อย
ตัว
นี่ นี่ครับทีมสวัสดีค่ะก่อนเลยสวัสดีวันนี้วันอะไรคะ
วันนี้วันเสาร์วันเสาร์วันหยุดสองวัน
หยุดสองวันละคะโอ้เก่งจังเลย สุดยอดเลย มาเด้อกินข้าวเหรอบอกเพื่อนก่อนเร็ว
มาเลิกกินข้าวพ่อ
มาเด้อกินข้าว กินข้าวกับอะไรอย่าเอาไปเรียงเยอะค่ะเออ
พ่อกิน
กินให้หมดเป็นชิ้นก่อน อ่านี่ เมนูของเราเสร็จแล้ว
กินไม่ใช่ไข่เจียวไข่เจียวูใส่ผัก
อันนี้ป่นปลาท อันนี้ไข่เจียวชะอม
เอาใหม่ เอาใหม่ดู เจียว
อันนี้ทอดปลาทูกับทอดปลาตะเพียน
ดูวอลเล่ด้วยนะลูก
อันนี้ก็จะเป็นผักอีหม
เปิดวอลเล่แล้วพ่อดูดู
จ้า
พ่อดูวันนี้ พ่อดูวันนี้ก่อน
อ่าครับกินข้าว กินข้าวกินข้าว
พ่อไปไปดูดู
โอเคค่ะเดี๋ยวจัดปลาทูให้
พ่อขอดูหน่อย่
นี
อยากนั่งใกล้พ่อ
นี่
พ่อ
ครบเลย ปลาทงปลาทูของเรามีครบทุกอย่าง
พ่อ
มา
อ่ะน้องเหยียบมา
พ่อพ่ออยากอยาก ทำไมหนูไม่ได้พ่อพ่อออก
เอาข้าวออกมา
มันจะเข้ากล้องนะค่อยๆนั่ง
มาค่ะ มามาเข้ากล้องกัน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแล้วผลไม่เห็น อ่ะให้เข้าคนละนิดนึง อ่า เราก็เริ่มทานข้าวกันทีนี้เราก็เริ่มทานข้าวกัน
สวัสดี พ่อดู
ทานข้าวเยอะไหมคะ
เนี่ย
อ่า
ดูไข่
ให้แม่ถ่ายให้ก็ได้ แม่ถ่ายให้
พ่อถือไว้
มาครับ
พ่อกิน
กินข้าว
กินไข่ด้วย
อืม ไป กับข้าว อืม
อันนี้กินแบบง่ายๆนะคะ จะไปทูดีกว่า
ป่นปลาทูสูตรป่นปลาทู ไข่เจียวชะอม อืม
ไข่ไข่เจียวผักชะอม
อืม ป่นปลาทู
บน บนประตู
อันนี้ผักอีหุ่มนะครับ ผักมะรุมผักอีหุ่ม
ผักอีหุ่มเด้อ
นะครับ ทอดปลาทูนะครับ
พ่อ
เด็กก็กินได้นะครับ เด็กก็กินได้ แล้วแกะปลาทูก่อน
พ่อ
วันนี้ก็มี เมนูมาเสนอประมาณเพียงเท่านี้แหละครับ
อ้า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 
ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ด้วยครับ
เอ๊ะดูไว้
สวัสดีครับผม
มีสี่เมนู